ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอาปลาสะดุ้งขึ้นมาไว้ครับพี่น้องเบาเทียบย่อสะดุ้งบาทเดียวพี่น้องบ่ได้ขี่ตัว ย่อบาทเดียวอีหลีเด้อครับสะดุ้งเบาไก่ตักอยู่ประมาณเศร้าโคเทียจังอันแนวตักจนมุนพี่น้อง เบิ่งครับแนวตัก
นี่ครับเบิ่ง เหลือซ้ำนี้ครับ
แนวตักจนพังฝนตกมามีปลาครับพี่น้องเบาไก่ได้ย่อสะดุ้งแล้วครับเบาทีมครับ มาพี่น้องมาเทใส่กะละมังครับเทใส่กะละมัง
เบิ่งใส่
แม่ปะทองมาใต้เกิดจะมา
เบิ่ง เบิ่งเนี่ย ฝนใหญ่ไผ่ดีใจร้ายครับพี่น้อง
จะมาบังจะมาบัง
เราดีใจร้ายย่อสะดุ้งบาทเดียว
โอ้ ยย่อสะดุ้งบาทเดียวจะมาได้หลาย
บาทเดียวอีดีได้นี่
ฮะ
บาทเดียวคักๆนี่
บาทเดียวเลยยกขึ้นบาทเดียวนะครับ
สะนึ่งพึ่งคือ
ย่อสะดุ้งบาทเดียวตักย่อคนไหนเทีย หมกดุนมันย่อถือบาทเดียว บาวเทียมย่อบาทเดียวพี่น้องเอ้ย
อ่า
จนออกบ่ได้ครับเบิ่ง
จนออกว่าได้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ได้อยู่ตัวจักหมื่นสองหมื่นนี่เล็ก
ปลาเป็นหมื่นผุนครับอยู่นี่
ใจ
พูดอะไร
เฮ็ดหยังนำบ่ทัน
เบิ่งพี่น้อง
เอ
มีแต่ปลาต้มงามพี่น้องเอ้ยเอามันอยากให้พี่น้องผมปีงเด้
อ
อืมพู้นนะครับ เบิ่งครับ
ตายตาย
ปลางามงามครับพี่น้องปลาใหม่ๆ
บักซักหก
อืมมีแต่ผู้ใดหลายๆครับพี่น้องผม เออ เขาบอกมีเบอร์เขาเขาว่าจัก มีผู้อยากได้ปลาก็มีครับพี่น้องผม
เยอะบักหลายหนึ่งครับ
ทีมไปแล้วมีแน่แน่ว่าอีหมอนเสียวอยู่ไป มันจะได้ปลาโสเต้นโคบโคบอยู่นี่
ครับพี่น้องแจ้น้อยสีผ้า บ่าวทีมไปย่ออีกทีมสะดุ้งไว้พุ่นครับทีมสะดุ้งไว้น้ำพุ่นครับทีมสะดุ้งไว้น้ำเอาปลาขึ้นมาไว้ก่อนให้ยายไฟเสียปากกระแรงเราจัดการก่อนนะครับ
ไปเอาไล่น้ำมีแม่ไป ไปไปเอาไล่น้ำอีแม่เด้อ
ครับพี่น้องขั้นมีเด็ดเด็ดเดี๋ยวเบาไก่สีไทยอีกโอ้พี่น้องคักเลยครับปลาเป็นหมื่นพุ่นเด้อครับย่อบาทเดียวได้พี่น้องยกสะดุ้งบาทเดียวนั่นครับ
มื่นเลย โอ้ยข้าบอกยศมันน่านะมาแท้บ้าบ่
ครับพี่น้อง สิผ้าเบาทีมไปย่ออีกด้วยครับเอาปลาขึ้นมาไว้ครับเอาปลาขึ้นมาไว้สักก่อนปลาเอาไปให้ยายไผ่เสียปากกระแรงขายนะครับโอ้ช่วงนี้ฝนตกอีดีพี่น้องมุดข้ามไผ่ได้การอีดีครับฝนตก ฝนตกมากก็มีปลาคือเบาไก่ว่านะครับพี่น้องมีน้ำก็มีปลาเนาะครับเนาะปลาใหม่ๆครับพ่อจะเอาขึ้นมาใหม่ๆพุ่นล่ะโอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเราเป็นต้นท่อนเลยพี่น้อง ปื๊ดปลายกสะดุ้งบาดเดียวสะดุ้งกับปลาถิ่มอยู่น้ำน้ำเอาหนีเราบ่จักครับ ปาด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 พี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องผมเบิ่งแน่ เอาไปขายครับไปขายไปขาย เดี๋ยวมีปลาอันนี้ตัวหนึ่งพี่น้องงามงาม กาอยากซ้ำฝ่ามือเบาไกลเลยนะครับ จะปิ้งแซ่บเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยอยากให้พี่ให้น้องผมกินน้ำเด้เนาะ พี่น้องครับมาเอาเด้อครับเอาไปปิ้งไปทอด แซ่บๆครับเอาไปลาบก็ได้ครับปลากุ้มใหม่ๆครับ พี่น้องผมอยู่ไกล ครับพี่น้องผม คลิปนี้ครับอันก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบาไก่สิไปย่ออีกกับเบาทีมบรรหาได้ปลาขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะ